ประเทศไทยกำลังต้องการความช่วยเหลือในการรักษาโรคไข้กาฬหลังแอ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานการระบาดของโรคนี้ทั่วประเทศ แต่มีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมมีการใช้คำว่า กลับมาระบาด ในข่าวสาร จริงๆ แล้วโรคไข้กาฬหลังแอ่นไม่ได้หายไปจากประเทศไทยเลยแต่มักพบเห็นในปริมาณน้อยและกระจายอยู่ในบางพื้นที่เป็นครั้งคราว ดังนั้นการใช้คำว่า กลับมาระบาด อาจทำให้ประชาชนเกิดความกังวลได้ ในช่วงเวลาดังกล่าวมีผู้ป่วยทั้งสิ้น สามสิบสาม รายและเสียชีวิต สาม ราย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ต้องการการตรวจสอบและการดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ทำไมมีการระบาด อาจเป็นเพราะการเดินทางของประชาชนระหว่างภูมิภาคหรือการเข้ามาในประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังคงเป็นปัญหาในปัจจุบัน และวิธีการป้องกัน การปฏิบัติตามหลัก D M H คือกุญแจสำคัญ รักษาร่างกายให้อยู่ห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร สวมหน้ากากอนามัยเสมอเมื่ออยู่ในสถานที่แออัด และล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ แต่ทำไมต้องรีบพบแพทย์ หากมีอาการผิดปกติเช่นไข้สูงหรือผื่นเลือดจ้ำการรีบพบแพทย์จะช่วยให้ได้รับการวินิจฉัยและรักษาในเวลาเร่งด่วน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโรคนี้ คุณคิดว่าการใช้คำว่า กลับมาระบาด มีผลกระทบอย่างไรต่อสาธารณชน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น อย่ารีบแชร์ข้อมูลก่อนตรวจสอบความถูกต้อง